ถามถามถึง
ค่ะ
อิตาลีเป็นยังไงบ้างครับเล่านิดนึงค่ะ
moment ที่อิตาลีเลยครับพี่ย่า
ช่วงไหนอะคะ
ช่วงเอาไว้ช่วงก่อนเอาช่วงเดินทางก่อนก็ได้เป็นไงบรรยากาศตอนเดินทางไปอิตาลี
เออ
ก็ดีค่ะจริงๆเป็นทริปที่แบบ plan กันนานมากๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะก็ไปนานพอสมควรค่ะสวย
อืม อืม อ่า ทริปนี้เป็นใครเป็นคนกำหนดแต่ว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงวางแผนอะไรเงี้ย
อืม ทำ plan ด้วยกันค่ะแล้วก็แล้วก็มีเอเจนซี่แบบว่าช่วยทำทัวร์ให้
ระหว่างทำแผนมีเอ๊ะมั้งไหม
ย่าเหรอคะเอ๊ะเอ๊ะว่าจะขอเหรอ
เออเอ๊ะ เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมั้งไหม
อืม ตอนที่ plan อะไม่ค่ะ
เออ
แต่ว่าเราก็เราก็ยังเตรียมตัวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วเราไปเอ๊ะตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะใช่แหละทริปนี้
<laughs> คือตอนตอนแรกหนูไปสวีเดนก่อนค่ะไปงานแต่งเพื่อนก็ชิลมากๆแต่เมื่อเมื่อแบบเหยียบเท้าเข้าไปสู่อิตาลีอะค่ะพี่แบร์เริ่มลกแล้ว
อ่าเรื่องลบเริ่มลบเริ่มมีอาการ
<laughs> เริ่มแบบ
ย่าเตรียมไปกี่ชุดคะ
เริ่มเดี๋ยวอย่าพึ่งสิ
หนูเตรียมเตรียมเตรียมชุดไปตามวันเลย
เออ
เอ่อทำการบ้านไว้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ ทำกันบ้านไว้เป็นอย่างดีใช่
อ่ะเดี๋ยวกลับมานี่พี่เบย์มีอาการยังไงที่เริ่มลกแล้วอย่างเงี้ย
อืมเขาก็เขาก็เหมือนแบบอยู่ไม่ติดค่ะแบบแบบ
อ่า อ่าเริ่มมีอาการลุกลี้ลุกลนอ่า
ขยับเยอะใช่ค่ะแล้วก็แบบเช็คมือถือตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่าก็จับโปได้
หัวตา
จับ
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่า เอ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ แค่แค่รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นเฉยๆ
อ่า
แต่ว่าเขาอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าวิวมันสวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนั้นย่าเริ่มเตรียมตัวยังคะพอเขาเริ่มขยับ
อ่า
อุ้ยหนูหนูเตรียมตัวตั้งนานแล้ว
เออเรา เราเตรียมไว้เลยเหรอตลอดทริปเลยเหรอ
หนู หนูเตรียมตัว หนูคิดไว้เยอะมาก หนูให้หนูให้พี่แอลมาเตรียมชุดที่บ้านแล้วเราก็ซ้อมกันด้วยว่าชุดไหนแบบที่แบบแบบ <laughs> ถ่ายรูปสวยสุดด้วย
หนูหนูมี sense เหรอว่าทริปนี้มันต้องใช่ทริปนี้
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าว่าจะเป็นทริปนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็ ก็สวยไว้ก่อนก็ดี
ก่อนอ่
แสดงว่าเป็นไปตา
ค่ะ
า
มที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าหลังจากนี้ไปเราต้องสวยทุกวันแล้ว
ใช่
วัน
ชุดต้องเตรียม
ค่ะ ใช่ตามตามที่สัมภาษณ์เลยก็คือเตรียมชุดเผื่อไว้ก่อนเฉยๆ
อ่
ซึ่งที่
เลย
า
ที่ซ้อมมานอกจากชุดแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อ่า
moment แบบว่าความดีใจคิดไหมคะว่ามันต้องแบบประมาณไหนระดับไหน
หมายความว่าอะไร
หมายถึงว่าต้องเตรียมว่า
ซ้อมมาเอ่อการ
ว่าเตรียมความ
ถ้าเขาจะคุกเข่า
ซ้อมอะค่ะ
รู้เออ
ขอแต่งงานเราต้องทำสีหน้ายังไงเราต้องตอบยังไงหรือมุมไหนเราสวย
ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น
อ่า
เตรียมแค่ชุดเนาะ
ค่ะแค่แค่ชุด
อ่ะแล้วพอ
แล้วบริหารนิ้วรอไหมคะบริหารนิ้วไว้
พอก็ อ่า
จริงๆอ่ะหนูว่าทำเล็บไปแล้ว
รอไหม
เออ
ด้วย
ว้า
แล้วแล้วแล้ว
ว
แต่เล็บหลุด
มาถึง
เอา
เพราะว่าลงน้ำว่ายน้ำเยอะเล็บหลุด
แล้วเลยแล้วมาถึงวินาทีนั้นจริงๆจังหวะนั้นจริง
คือ <laughs> ตอนนี้อุ้ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน
ๆอ่า
รู้ยัง
คือจริงๆอ่ะวันวันนั้นนะคะเป็นวันที่แบบพี่แบร์แบบแบบโป๊ะมากๆมากๆ ราะว่าทั้งวันเราชิลกันมากค่ะแบบนั่งรถขับรถ blah blah
อ่า
แล้วเขาไม่เร่งหนูเลยแต่ตอนที่ไปถึงสถานที่ที่
อ่า
เดี๋ยวหนูค้างให้หนูขอเล่าให้ฟังก่อน
เออ
<laughs> คือเขาเขาเลือกที่ไว้แล้วว่าแบบต้องเป็นที่นี่เป็นเอ่อเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำของราชินีค่ะ
<laughs> อ่า
ที่อยากให้ไปมากๆ ก็เลยตอนที่ไปถึงปุ๊บก็ชิลมากๆชิลมากๆว่ายน้ำเสร็จขึ้นไปกะว่าจะแบบแผ่ตัวให้แห้งหันปูผ้าปุ๊บนอนปั๊บหันไปอีกทีเอ้าพี่แบร์เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดแบบใส่แบบใส่ silk ใส่ทุกอย่าง and I was like หูเร็วจัง and he was like get changed get changed เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ and I was like ไม่ได้ I ตัวเปียกมากเลย I you ต้องรอให้
เออ
I แห้งก่อนเขาก็บอกไม่ได้
เอ๊ะก่อนนะ
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ย่าก็เริ่มแบบทำไมเหรอ
เอออ่า
He was like อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดู sunset หนูก็เลยแบบเอานาฬิกามาดู
อ๋อ
แต่นี่มันหกโมงนะ sunset ตั้งสองทุ่ม
เออ
พี่แบร์ก็เริ่มหน้าแดงเขาก็แบบทำไงดีทำไงดีเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจองที่หนูก็เลยเงยหน้าไปดู
เออ
ไม่มีมนุษย์สักหนึ่งคน ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนชุด
เป็นชุดเออ
ก็เลยขึ้นไปที่ที่เขาแบบว่าแบบเตรียมไว้แล้วว่าตรงนี้คือที่ที่สวยสุด หนูก็เริ่มแบบหัวใจเต้นแรงแบบ oh my god is he gonna ask me <laughs> แต่สักพักหนึ่ง <laughs> เห็นเพื่อนร่วมทริป ที่ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะมาเห็นแบบประมาณ
อ่า
สิบเจ็ด คนแบบว่าย่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
วิ่งผ่านวิ่งผ่านกำแพงค่ะ
เออ
ก็ก็หันไปบอกพี่แบร์ว่าอุ๊ยคนมาเต็มเลย
แต่ตอนนั้นในใจคือรู้แล้วเนาะ
รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วค่ะ ก็เลยก็เลยตอนที่ตอนที่เขาจะขออ่ะ
อ่า
ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้แล้วว่าเขากำลังจะขอใช่ค่ะ
ว่า เดี๋ยวอ่าเตรียมใจได้แล้ว
เขาขอเขาพูดว่าอะไรบ้างอะคะ
ตอน ตอนที่วินาทีเขาคุกเข่าอ่ะ
อุ๊ย อันนี้หนูให้พี่แบร์บอกได้ไหมอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาน่าจะอธิบายได้ดีกว่า เพราะว่าเขาเขาตื่นเต้นมากๆ
อ่า
เขาลนแล้วก็ย่าต้องถามเขาประมาณสองสามรอบว่าแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ
อ่าที่ที่ที่เราเข้าใจอยู่
นาทีนั้นเราหูดับเลยไหมครับพี่ย่า
โอ้โหไม่ดับตั้งใจฟังค่ะ
อ่า อ่าอ่าเขา
อือฮึตั้งใจฟังค่ะ
พอคร่าวคร่าวๆประมาณไหนที่เขาบอกตอนนั้นวินาทีนั้น
เราก็เลยเราเราก็เลยตอบไปว่า
มีคำว่าแทรกซึมค่ะ
อ่า
แทรกซึม
แทรกซึม
มีคำว่าแทรกซ้อน
แทรกซ้อน
ที่เหลือไปถามพี่แบร์ได้ค่ะ
แก แล้วพี่ย่าตอบยังไง
ก็เอาจริงๆอะนะตอนนั้นน่ะหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่า หนูแค่รู้ว่าหนูกรี๊ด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 อือหือ
อ่า
แต่ตอนที่มันเกิดขึ้นจริงน้องญาญ่าคือแบบว่าฟินมากแบบ
เหมือนพี่ก็บอกว่าสิ่งที่เขาเตรียมไปอ่ะ
เหมือน
Yeah, I was so happy.
อ่าเหมือนในเหมือนในฝันที่เราคิดไปไหมว่าเออจะต้อง moment นี้แหละ
คือ
ไม่รู้มันมันทุกอย่างมันแบบมันมันยิ่งกว่าที่คิดไว้อะค่ะ
คือคือถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์เขาคุกเข่าลงไปจริง
อือหือ Yeah
เออ
ตื่นเต้นมากเลยรู้เลยค่ะว่าแบบ
อ่า
yeah ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ตอนแล้วอ่าแล้วตอน
ตื่นเต้นค่ะ
เออแล้วตอนสวมแหวน
ตอนที่สวมแหวนสาบานเลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำค่ะ
มองอะไรลง
มองอะไร
ไม่รู้อ่ะใช่เหมือนเหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นิ่งไหม
ใช่ พอดีค่ะ
แสดงว่าเขาเขาเขาวัดนิ้วเรามาดีเลย
เอาอีกโชว์อีกญาญ่า
เอออ่ะ เอาพี่ยาค้างไว้เลยอ่า
แสดง ไม่แสดงแสดงว่าพี่แบร์เขาก็รู้ไซส์เราแล้ว
เร็วเลย
รู้ค่ะ รู้ค่ะ รู้ค่ะจริง
ที่
ๆ
ที่ที่ยาดูความหมายของแหวนไหมที่เขาทำทำทำแหวนทรงนี้ให้เราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืมจริง ๆ เหมือนพี่แบร์เท่าที่เท่าที่พี่แบร์เล่าให้ฟังค่ะ เขาซื้อเพชรนี้มานานแล้วหลายปีแล้ว เขายังแค่แบบหาแบบ moment ที่ขอยังไม่แบบ ยังไม่แบบถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเห็นเห็นกระรัด
อืม
กี่
เห็นกระรัดแล้วหนูแบบยังไงลูกจังหวะแรก
กะรัตค่ะกี่กะรัต
ทุกคนเขียนว่า สิบสอง ใช่ไหมคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ สิบสอง นะคะ สิบสอง คือเท่าลูกตาหนูเลยนะ
<laughs> อันนี้กี่กะรัต
อืม อันนี้ ห้าจุดห้าค่ะ
อ๋
อ่
อ้าว
ซึ่ง
อ
า
ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆแล้ว หนูเป็นมนุษย์นิ้วสั้นค่ะ เลยแบบมันเลยดูเต็มมากๆ
อ่า
แต่ว่าจริงๆ ห้าจุดห้าก็ก็ใหญ่มากแล้ว
จังจังหวะแรกที่เห็นห้าจุดห้าค่ะมันกระแทกตาเขายังไง <laughs> มันใหญ่มาก
ต้องให้พี่แบร์อธิบายด้วยค่ะว่าเพชรอันนี้มันแบบพิเศษยังไง
เออใช่ความพิเศษของมัน
แต่ต้องต้องให้พี่แบร์
แต่มันรู้
อธิบายค่ะแบบ
แต่ตอนย่าเห็นย่าวู้ไหม
รู้สึกเป็น รู้สึกเหมือนเพชรทรงเหลี่ยมด้วยเนอะ
คะ
มันเพชรอะไรเป็นทรงเหลี่ยมด้วยใช่ไหมพี่ยา
ทรงเหลี่ยมแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
แต่ตอนตอนเห็น
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆพอตอนเราเห็นแหวนเราตกใจไหมอู้หูเป็นแบบแสบตาไหม
น้อง มันหมู
เห็นที่หลังด้วยค่ะ เห็นหลังจากที่ทุกคนแบบแบบ
อ่า
อ่า
มาแล้ว ก็คิดว่าแบบอู้เต็มนิ้วดีเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้คือแหวนขอแต่งงานหรือว่าขอมั่น
แบบ
อันนี้แหวน
แหวนมั่น
แหวนมั่นมั่น
แหวนมั่น
มั่นก่อนแสดงว่าแต่งงานก็จะต้องมีอีกวงหนึ่ง
มั่น
ไม่ติด
<laughs> ถ้ามีก็ไม่ติดเออ
คะ ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แบร์ค่ะเขาไม่บอก
อ่า
แสดงว่าอันนี้แหวนมั่นก็ใหญ่กว่านี้แสดงว่าแต่งงานก็ต้องใหญ่กว่านี้
ไม่เอาแล้วนิ้วนิ้วนิ้วหนูเล็กค่ะ
ไม่มีเลย
ถ้าเกินนิ้วจะไม่กล้าใส่แน่นอน
แล้วแล้วนอกจากการสวมแหวนอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีพิธีหมั้นแบบจริงจังไหมอะคะย่า
อ่า
จะมีพิธีหมั้นจริงจังเกิดขึ้นไหม
พิธีมั่นหรือพิธีสู่ขอจากกับผู้ใหญ่เป็นแบบว่าเป็นพิธีแบบว่าพิธีเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่แบร์คุยกับแม่ไว้แล้ว
อ๋อก็คือดีลกับครอบครัวเราแล้ว
ใช่ไหม
เป็น
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ไม่แน่ใจเรื่องพิธีการ
อ่า
แล้วแล้วอย่างก่อนหน้านี้แบบครอบครัวรู้ไหมฮะอย่างครอบครัวฝั่งเรารู้
รู้ค่ะ ทุกคนรู้หมดเลย
ว่าจะขอทริปนี้
คือจริง ๆ เพื่อนๆทุกคนนะเก็บความลับได้ดีมากต้องตบมือให้เลย เพราะว่าเหมือนพี่แบร์เตรียมงานนี้ไว้ประมาณหกเดือนแล้วค่ะ
เออหลังหลังจากช่วงหลังจากช่วงเหตุการณ์ที่มันผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยอะไรกันพี่แบบ
ตั้งแต่ต้นปี อืมเราเราถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกแบบเปลี่ยนไหม
บอกอะไรกัน
เพราะว่าคบกันมานานมากๆสิบสองปีใช่ไหมคะ
สี่อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะรู้สึกว่า
อ่า
like แบบมั่นคงขึ้น รู้สึกว่าแบบรักมากขึ้นค่ะ
ความรู้สึกความรู้สึกของเราก็คือมั่นคงกันเลย
Yeah.
อ่า
สำหรับย่า moment อย่างนี้ย่าอาจจะฝันมาตลอดแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงรู้สึกว่ามันเหมือนหรือต่าง ในที่เราคิด
โอ้ต่างค่ะ จริง ๆ ในใจแบบอยากจะพูดอะไรด้วยซ้ำค่ะ อยากจะแบบขอบคุณเขาอยากจะแบบบอกว่า like like ดีใจมากๆ แต่พูดแล้วไม่ออกกรี๊ดอย่างเดียวค่ะ
เอาไปงั้นวันนี้พูดเลยก็ได้พี่อยากรู้ว่าถ้า
ไม่เอาไม่เอา
เออเอ อ
ว่าอยากจะยังไงเพราะว่าสิบสองปีมันค่อนข้างยาวนาน
ใช่ เออสิบสองปีบัตรเส้นทางเดินของเราสิบสองปีเลยนะความรักอ่ะ
พูด ค่ะก็ก็จริง ๆ ก็ถึงแม้ว่าตอนนี้มีแหวนแล้ว แต่ว่าตั้งตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่าว่าว่าคนนี้คือใช่ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนแฟนๆก็แชร์คลิปขอแต่งงานในละครดวงใจอัคนีแล้วแบบพอมาถึงชีวิตจริงมันยังไงบ้างคะพี่ย่า
อ๋อ โอ้ยในละครมันไม่ไม่มีอะไรที่เหมือนชีวิตจริงเลยค่ะ
เราเลย
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเพื่อนๆต้องร้องเพลงนั้นนะย่าเพลงเพลงที่ทุกคนร้องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเค
ไม่รู้ค่ะมันพี่พี่แบร์พี่แบร์สั่งไว้อะค่ะ
ไม่รู้ไง
เขาไปถามพี่แบร์เนาะ
หรอ
จริงๆเรามีคุยกับคิมไหมเพราะว่าคิมเขาออกมาขอโทษเราที่ไม่สามารถ
ใช่ค่ะ
ที่ขอลบหน้าเราสองเดือน
เออ
เออที่ไม่อยากคุยกับเราที่ต้องโกหกเราที่ไม่กล้าพูด
อมความลับเอาไว้เออต้องโกหก เออ
กลัวกลัวหลุด
ไม่นะคิมร้องไห้ใหญ่เลยอะ
แต่ช่วงนั้นสังเกตไหมว่าคิมพยายามเหมือนหลบหลบหน้าเราไม่อยากจะคุยกับ
เปลี่ยนไป
ไม่นะคะ
เราอะไรเงี้ย
ก็เจอกันบ่อยมากเลยนะ
อ่า
เออแต่
อือหือ
เขาบอ
ว่าเรา
จะ
กว่าเขาเป็นคนโกหกไม่เก่งแล้วเหมือนเขาแบบต้องแบบ
เพราะกลัว กังวลว่ากลัว
อ๋อ
มากเลย
จะหลุดอะไรเงี้ย
ไม่นะคะ จริง ๆ เท่าที่ทุกคนเล่าให้ฟังอ่ะ คิมเป็นคนที่แบบควบคุมสถานการณ์ได้ดีสุด ทุกคนบอกว่าคิมดุมากบอกว่า sit down คลานเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้
เออเออก็คิมเป็นคนควบคุมทุกคน
ใช่
แต่ในในโซเชียลน้องญาญ่าก็ค่อนข้าง ออกโพสต์เยอะเหมือนกันก็มีความ
จริงๆเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะแต่เกรงใจ
เออ หลายคนแซวแล้วค่ะแบบคลั่งรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดีใจมากค่ะ
อ่า
เออแสดงว่าหลังจากนี้เรา
แต่
เออ
พร้อมแล้วที่จะแบบไป step ใหม่พี่ณเดชน์พี่แบร์
ค่ะ แต่ก็ยังยังไม่ได้คุยต่อว่าแบบ
detail
plan plan ไว้บ้างหรือยังพี่ย่าว่าในใจคร่าวๆว่าเออวัน
งานแต่งอะไร
ไม่
แต่งทุกวันต้องโฟกัสวันแต่งแล้วนับจากนี้
ยังยังเลยค่ะ
อืม
น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยค่ะอืม
อีกสักพักเลยใช่ไหมพี่ย่าไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นปีปีหน้าไหมหรือยังไง
แซวว่าแบบเป็นวิวาห์วิวาห์แห่งชาติแน่นอน
โอ้ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่รู้ค่ะยังไม่ยังไม่ได้
อ่า
plan กันเลย
กำลังใจล้น feedback ล้นหลามมากน้องย่ากดไลค์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเห็น
เป็น เออ
ค่ะ ก็ทุกคนก็บอกว่า finally finally กันใหญ่เลย
เออ
คนทั้งประเทศร่วมยินดีกับเราไปหมดเลยทั้งประเทศตอนตามวินาทีตอนนั้น
ขอบคุณมากๆค่ะ พวกเราก็ดีใจมากๆเลย
ไม่งั้นถามย่าว่าย่ารู้สึกไงว่าสิบสองปีความรักเรามันอยู่ในสายตาคนทั้งประเทศมันมีมุมอึดอัดหรือมีรู้สึกไงที่คนจับตามองแล้วลุ้นไป
อืม ไม่ค่อยค่ะ ไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกแบบ ว่ามีคนจ้องตาจ้องมองเราตลอดเพราะว่า
อ่า
relationship ของย่ากับพี่แบร์เราเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อน มันก็เลยทำให้ทุกอย่างค่อนข้างชิล แล้วก็เป็น relationship ที่เรา พูดมากกว่าหนึ่งคำในการอธิบายความรู้สึกตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแล้วเราจะอยู่บนหน้าเดียวกันตลอดเวลา
จริงๆมันรักตั้งแต่ดวงใจอัคนีเลยไหมอะเริ่มเป็นแฟนกันเพราะพี่
โอ้ no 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 หลังจากนั้นค่ะ
อ่ะ
หรือเกมร้ายเกมรัก
หลังจากนั้น
รัก
ใช่ค่ะ
อ่าความรู้สึกเริ่มมาตอนนั้นใช่ไหมจากความรู้สึกจากเพื่อนแล้วกลายมาเป็นความรู้สึกว่าดีๆต่อกันอะไรเงี้ย
นางฟ้าก็ใส่ชุดพี่แม่บอกว่าเรื่อง
ประมาณนั้นมั้งคะประมาณน่าน่าจะใช่ค่ะ
อ่า
น่าจะใช่
เออหลังจากนี้ถ้าต้องร่วมงานกันหรือเล่นละครด้วยกันมันจะเขินยิ่งกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
<laughs> โอ้โหเต็มที่เลย <laughs> ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ต้องต้องลองดูค่ะ
อ่ะบอกอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยไหมคะ Finally เนา
อ่าโอเคแฟนที่ให้กำลัง
ก็
ะ
ใจ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทั้งย่ากับพี่แบร์มานะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้กับพวกเราเลย
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ